สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็มีของจะมารีวิวอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ก็คือ เจ้า RAZER BASILISK V สาม Pro นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์เกมมิ่งที่เพิ่งออกมาไม่ถึงปีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้านี่ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ทั้งหมด สาม จุด แล้วก็ใช้ตัว สวิตช์เซนเซอร์ที่เป็น เอ่อ รุ่นใหม่นะครับ ก็คือ Razer Optical Mouse Switch Gen สาม นะครับ รองรับ เก้าสิบ ล้านครั้งต่อ เอ่อ ล้านครั้งในการคลิกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเป็นมีความแม่นยำสูงนะครับ Focus Pro มาแกะกันเลยนะครับ แล้วนะครับ ก็เปิดมาก็นี่ครับ เมาส์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวเมาส์นี่นะครับ ปุ่มควบคุมจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ ที่สามารถตั้งค่าใช้งานได้ด้วย สามารถคัสตอมไมซ์ได้ ก็มาดูว่าข้างในนะครับ จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแล้วก็เป็นตัว ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ของ Razer ครับ ยู เอส บี ยู เอส บี Type A ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เอาไปต่อกับตัวเมาส์เวลาชาร์จนะครับ ก็อันนี้ <coughs> นี่เป็นคู่มือนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการใช้งานต่างๆ ครับ อ๋อ แล้วก็มี สติกเกอร์นะครับ แถมมาด้วย นี่นะครับ เป็นสติกเกอร์ Razer for Gamer by Gamer ก็อันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น receiver ครับ ครับ เป็นตัวรับสัญญาณ สองจุดสี่ นะครับ สำหรับเวลาใช้ ในโหมดของ Wireless เราก็จะต้องเสียบเจ้าตัวนี้ ต้องเสียบเจ้าตัวนี้นะครับ ไปที่เครื่อง ที่เราจะใช้งานด้วยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อสัญญาณกันนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดเจ้าเมาส์ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก่อน เวลาเสียบก็ ที่เสียบสายชาร์จเขาจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ตรงรูตรงนี้ ตัวนี้ก็คือสามารถคัสตอมไมซ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สิบเอ็ด ปุ่ม ตัวนี้ก็สามารถ ทิวไปทางซ้ายได้ แล้วก็ไปทางขวาได้ด้วยครับ นะครับ ทิวให้ดู นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สโค สโคบาร์ตรงนี้นะครับ เป็นแบบระบบไฮบริดนะครับ ถ้าเราสามารถไปตั้ง ในโปรแกรมได้ ก็คือ เราจะเลื่อนให้มันแบบล็อก กับให้มันแบบไม่มีล็อกก็ได้นะครับ แบบให้มันเลื่อนไปเลยทีเป็นแบบ หลายๆ หลายๆบรรทัดนะครับ สมมุติเราใช้ Excel แล้วเราเปิด เซลล์มีเป็นแบบ พันๆหมื่นๆเซลล์อะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถปรับ ปรับตั้งค่าได้ ให้เจ้าตัวเนี้ย สามารถ เลื่อนไปหลายๆบรรทัดได้เลยนะครับ เอ่อ สเปคนะครับของเจ้าตัวนี้ จะมีค่า ดี พี ไอ นะครับ ค่า ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ ออปชันเสริมก็คือเนี่ยครับ เป็นที่ชาร์จนะครับ ตัวชาร์จ เป็นแท่นชาร์จ แล้วมันจะแถมตัว เอ่อ อะแดปเตอร์ ตัวหนึ่งที่ใส่อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถเอามันออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งที่มากับแท่นชาร์จนะครับ มันจะทำให้ค่าเขาเรียกว่า polling rate เอ่อ ก็คือ transaction ที่เราคลิกไปเนี่ยครับ แล้วมันไปสั่งงานคอมพิวเตอร์ มันจะมีค่าความเร็วอยู่ที่ สี่พัน เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ ก็คือสามารถสั่งการคือเร็วมากอะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด บลูทูธ แล้วก็มี เอ่อ ไวเลส แล้วก็หรือจะเสียบดองเกิลนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีให้ตั้งค่า ห้า โปรไฟล์นะครับ นี้นี่ครับ ห้า โปรไฟล์ แล้วก็ตรงนี้ เซ็นเซอร์ของเขาก็เป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับ ที่บอกว่ามีความไวอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ดี พี ไอ ก็ไฟก็จะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็คือตรงนี้ สัญลักษณ์ของ Razer แล้วก็ตรง scroll bar ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างใต้นะครับโอเค ราคาเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ เอ่อ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ